เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่รู้จักแล้วก็เคยร่วมงานกับสาวณิชาณัฏฐณิชาสำหรับพระเอกหนุ่มเต้ยพงศกรค่ะโดยคู่นี้ก็เคยร่วมงานกันในละครเรื่องเพลิงพรางเทียนนะคะซึ่งเต้ยเนี่ยก็ถือเป็นเพื่อนแล้วก็พี่สนิทอีกคนในวงการของณิชาเลยก็ว่าได้ค่ะโดยพอมีข่าวคราวดราม่าเรื่องความสัมพันธ์ของสาวณิชาเกิดขึ้นแน่นอนว่าหลายๆคนนะคะทั้งในและก็นอกวงการต่างก็ส่งกำลังใจให้กับเธออย่างล้นหลามรวมถึงหนุ่มเต้ยพงศกรด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งเจ้าตัวได้พูดถึงเรื่องนี้ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดค่ะว่าจริงๆเนี่ยตนก็ส่ง Happy Birthday อวยพรวันเกิดให้กับณิชานะคะแต่ไม่ได้พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและเชื่อว่าณิชาเป็นคนที่เข้มแข็งมีจิตใจแน่วแน่มีคนที่รักณิชาเยอะเนี่ยรู้สึกว่ากำลังใจล้นหลามแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วค่ะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังหนุ่มเต้ยพูดถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ถามว่าส่งเชิงส่งกำลังใจไปไหมคือผม ส่ง Happy Birthday น้องไปดีกว่า เราไม่อยากไปพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็แค่ขอให้น้องมีความสุขมากๆเท่านั้น
แต่ก็เชื่อว่าน้องเข้มแข็ง
ใช่ครับ ผมเชื่อว่าณิชาเป็นคนเข้มแข็งครับตั้งแต่รู้จักน้องมาน้องเป็นคนเข้มแข็งแล้วก็เป็นคนที่ จิตใจแน่วแน่นะ
อืม
จากเท่าที่เล่นเล่นละครด้วยกันมาเป็นคนแบบตั้งใจมุมานะใช่ครับ
อืมแต่เราก็ได้เห็นภาพเหมือนกับว่าสภาพจิตใจน้องก็น่าจะดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <clears throat> ใช่จริงๆแล้วผมคิดว่าด้วยสภาพแวดล้อมของณิชามีคนรักเยอะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับณิชาเพื่อนๆณิชาอย่างที่ทุกคนเห็นที่เขาไปฉลองงานวันเกิดณิชากับเจมมี่เจมส์ก็รู้สึกว่าแบบเยอะมากๆกำลังใจณิชาล้นหลาม ก็ดีครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเนาะ
นอกจากนี้นะคะเต้ยก็ยังเผยต่อว่าเชื่อว่าคนเราเนี่ยต้องเจอเรื่องแบบนี้และเราก็ต้องรับรู้เรียนรู้ในสิ่งที่เจอแล้วก็ปรับตัวเพื่อให้ตัวเองเนี่ยก้าวผ่านมันไปได้นะคะเรียกว่าแต่ละคนเนี่ยเวลาพูดถึงณิชาค่ะสังเกตได้เลยว่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือสาวณิชาเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆนะคะถึงจะเจอเรื่องร้ายๆหรือว่าดราม่าอะไรเจ้าตัวจะต้องรับมือได้อยู่แล้วค่ะเป็นไปในทางเดียวกันเลยนะคะที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของวงในพูดถึงข่าวที่เกิดขึ้นว่าตัวของณิชาและก็ครอบครัวรับรู้เรื่องนี้พร้อมๆกับทุกคนค่ะและตอนแรกเธอก็เฮิร์ตหนักมากแต่ก็ฮีลใจตัวเองได้นะคะเพราะว่ามีครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆให้กำลังใจแบบใกล้ชิดส่วนสถานะโตโน่ณิชาหลังจากนี้วงในเขาก็มองว่าอาจจะมีการให้อภัยแต่ไม่เหมือนเดิมและไม่ให้โอกาสค่ะเพราะไม่มีทางที่มันจะเหมือนเดิมได้แล้วถึงแม้ว่าหนุ่มโตโน่จะเอ่ยปากว่าจะกลับไปง้อขอคืนดีอีกฝ่ายโดยในฝั่งของโตโน่ภาคินเองนะคะยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่เหมือนมีความเคลื่อนไหวใน Instagram ส่วนตัวค่ะก็คือมีการโพสต์สตอรี่นะคะคลิปขณะเดินทางอยู่บนเครื่องบินพร้อมกับแท็ก IG วงดนตรีของตัวเองก็คือวง The Dust ค่ะโดยก็น่าจะเป็นการเดินสายรับงานคอนเสิร์ตของเจ้าตัวนะคะในขณะที่สาวณิชาก็มี plan จะออกงานอีเวนต์ครั้งแรกหลังจากที่มีข่าวดราม่าค่ะในวันที่ 25 เมษายนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันเลยนะคะว่าจะมีการพูดถึงเรื่องราวดราม่าข่าวร้อนที่กำลังเป็นประเด็นหรือเปล่า หรือว่าจะไม่มีการให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ เดี๋ยวยังไงก็มารอติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ